ร้องไห้กับแม่ว่า
ร้องไห้เลยเหรอ
ไม่อยากไปโรงเรียนแล้ว
เหมือนกันเลย
ไม่อยากไปโรงเรียน
ฉันไปทำอะไรให้คุณคะ
ใครว่าเพื่อนอย่าดึงใครว่าเพื่อน
กูรู้สึกว่าคนคนนี้ไม่ควรจะอยู่ในโลกของกู
ไม่ว่าใครก็อยากได้การ treat ดีๆคำพูดดีๆแบบว่าเรารักกันดีกว่าเราเกิดมาบนโลกนี้ใบเดียวกันเนาะ อาหารมาเปล่า
แปลกๆนะ
แอนโทนีคือใคร
มีลูกส่งแล้วสู
สวัสดีค่ะ
อยู่กับพราว
พริมแพร
ในช่อง
Threesis Thesis ค่ะ
โอเค วันนี้เป็นคอนเทนต์ของความมั่นใจนะคะทุกคน เราจะมาบอกทริคหรือว่าเคล็ดลับว่าเราผ่านเรื่องราวต่างๆมาได้ยังไงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการถูกบูลลี่หรือว่าความไม่มั่นใจในตัวเองตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ยเรารับมือกับมันยังไงนะคะ
เห็นว่าพวกเราต้องมั่นใจอยู่แล้วแหละก็พูดง่ายนี่อะไรอย่างนี้แต่กว่าที่เราจะมารู้สึกแบบซีเคียวกับตัวเองขนาดเนี้ยเราผ่านวิธีคิดหรือผ่านประสบการณ์อะไรมาบ้างวันนี้เราจะลองมาแนะนำดูนะคะเผื่อทุกคนจะนำไปปรับใช้ได้กับชีวิตค่ะ
ใช่หรืออย่างแบบบางทีเราเห็นแบบผู้หญิงคนนี้แบบเฮ้ยเขาดูมั่นจังเลยเขาดูเท่จังเลยเนี่ยมันจะมีออร่าแผ่ออกมาเว้ยเวลา
ค่ะ
ใช่
แบบเรามั่นใจหรือว่าวันที่เรารู้สึกว่าวันนี้ฉันตัชมากฉันมั่นใจ
ทุกวันคือรันเวย์
ทุกวันคือรันเวย์อะไรอย่างเงี้ยก็เลยเดี๋ยวมาแชร์ประสบการณ์กันนิดนึงเดี๋ยวจะเริ่มจากแพรแล้วกันนะ
ไม่เอาไม่เริ่มจากฉันสิ
เริ่มจากมึงนั่นแหละ
เอาเหรอ โอเคมา
เริ่มจากนั่นแหละอย่างแพรมันเคยโดนล้อเว้ยว่าฟันเหยินตอนเด็กโดนบูลลี่
ตอนเข้าช่องเราตอนแรกก็ยังไม่ได้ดัดฟันใช่ปะ
ใช่ฉันเหยินถ้าสมมติว่าดูละครเรื่องประมาณ1 ถึง 3 4เรื่องแรกอ่ะก็จะเห็นว่าโอ้โหคุณพระมาทั้งเหงือกอะไรอย่างนั้นต้องบอกก่อนว่าเรื่องเนี้ยเราไม่ได้เก็บมาคิดว่าเฮ้ยมันเป็นปมด้อยแต่มันเป็นจุดที่ว่าเรารู้สึกว่าแบบเราไม่อยากเป็นอย่างนี้คือเราเคยฟันเหยินมาตั้งแต่เด็กเพราะเราดูดขวดนมจนถึงป.1
จริงเหรอติดขวดนม
กินขวดนม
จุ๊บจุ๊บ
จนถึงป.1 ก็ยังจุ๊บๆอยู่พอดูดนมไงมันแบบพอแรงดูดเข้าไปอ่ะ
อุ๊ย แป๊บนึง
คัดก่อนไหม
เออค่ะก่อนทีนึง
แพ้
อาจจะเพิ่งโตกินมันบอกก็เยอะแยะแต่ไม่จอย แล้วแค่ไหนคุณอาจจะรู้ดี
คืออะไร
มือตะเกียบมือใส่ก็ห้อมเอา ไอ้มีคนมาเมื่อกี้
ส่งยำเหรอคะ
แต่บางครั้งมาเดินทั้งตัว ว่าสาวๆชอบส่งยิ้มมา
Happy birthday to you
ร้องให้จบ
จุดเทียนก่อนค่ะเซ
โอ้
Happy birthday to you Happy birthday to you
ขอบคุณค่ะ
Happy birthday นะคะ
โอ้โอ้ โอ้ โอ้
เล่นมายากลหนึ่ง
Thank you. Love you guys.
เกลียดท่ามัน
ขอให้ปีนี้เพื่อนเฮงๆปังๆรวยๆมีคนเข้ามาดูแลใจเรา ของขวัญวันเกิด
หรือว่าในกล่องนี้มีเงิน2 ล้าน
เอากูขอละกันมึงไม่ได้แล้ว
โอ๊ย
2 ล้านอะ สานฝันการเป็น ASMR YouTuber
เครื่องมือทำมาหากินสีถูกใจไหมคะ
สีถูกใจสูสีดำ
ของมึงก็มีนะพิมพ์กูไม่ได้ลืมหรอกนะ
สักพักเพื่อนบอกอ้าวไม่สีขาว
อยากได้อะไรนะไม่สีขาว
ไม่สีขาว
คนละสีกันไปเลย
สีขาวสีดำสมมงนะคะแม่
Happy birthday to you
ขอบคุณค่ะ
เรามาคุยกันว่าเคยไหมที่แบบจริงๆเราพอเราเป็นดาราเราก็มีความมั่นใจแหละแต่ว่าเคยไหมที่เรารู้สึกแบบไม่มั่นใจในตัวเองอย่างเหมือนอย่างของมึงเนี้ยที่กูคุยกับมึงคือตอนเด็กๆเคยโดนล้อ ว่าฟันเหยิน ขอประโยคที่แบบโดนล้อเลย
ไม่เพื่อนไม่มีใครคือโชคดีที่เพื่อนน่ารักไม่ได้แบบโอ๊ยเหยินอะไรเบอร์นั้นไม่มีแล้วพอตอนป .6 อ่ะมีเรียนภาษาจีนแล้วเขาก็จะให้พูดคำศัพท์ทีละคำแล้วไปเจอคำว่าคนที่แบบเหริน
เหริน
เหรินคน
อ๋อ
แล้วเพื่อนก็หันมาเหยิน เหยินโอ้โหทั้งคาบตอนนั้นก็เรียกร้องแม่อยากดัดฟันด้วยความที่เมื่อก่อนการดัดฟันมันแพงมากอะไรอย่างนี้คราวนี้ก็แบบโอ้ตื้อพ่อตื้อแม่แต่ว่าหลังจากนั้นเดือนหนึ่งก็ได้ดัด แล้วก็ดัดยาวมาจนถึงม.4
ทุกวันนี้ยังดัดอยู่เพราะทำรีเทนเนอร์หาย5 อันแล้ว
ก็คือดัดเป็นแบบเหล็กใช่ไหม
ตอนแรกเหล็กฟันเหล็กเด็กแนวเลยโหเปลี่ยน
มีรูปไหมมีรูปไหม
ไม่มี ฉันเผาทิ้งอ่ะอาจจะมีถ้ามีเดี๋ยวมาแปะ
ให้เสีย self ปะ
ก็นิดนึงแบบสมมติพอหลังจากเพื่อนล้ออย่างเงี้ยแล้วพอถ่ายรูปเราก็จะแบบ
งงปากไว้
ถ้าสมมติว่าเรื่องที่ไม่มั่นใจตอนเด็กๆเลยก็คือจริงๆเราไม่ได้เป็นคนเรียนเก่งแต่ก็ไม่ได้ถึงขนาดแบบโอ๊ยเรียนไม่ได้เลยนะก็คือเรียกว่าทั้งห้องอ่ะเป็นคนเรียนเก่งแล้วด้วยความที่พี่สาวก็เรียนเก่งคือคนรอบข้างเรียนเก่งหมดเลยโชคดีที่ตอนนั้นแม่ก็พูดกับเราว่าแบบเราไม่จำเป็นต้องเก่งขนาดนั้นก็ได้แบบเป็นคนดีก็พอ
เรารู้สึกว่าสิ่งนี้แหละ
สิ่งนี้แหละเราเน้นเป็นคนดี
เรายึดมั่น เราไม่เน้นเรียนเน้นเป็นคนดี
ใช่เราก็เน้นเป็น คนดีตัวแพรมองว่าการโฟกัสจุดแข็งของตัวเองอะเป็นเรื่องที่ช่วยให้เราแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราทำสิ่งนี้ได้นะบางทีจุดแข็งของเราอะคนอื่นอาจจะทำไม่ได้ก็ได้
แล้วแบบเข้ามาทำงานในวงการอะแบบแคร์แบบสายตาคนข้างนอกไหม
จริงๆเมื่อก่อนไม่แคร์เลยแล้วพอโตมาเรื่อยๆเริ่มรู้สึกว่าโอเคมันต้องมีบางอย่างที่เราควรจะพัฒนาอย่างเช่นโอเคมันต้องวางตัวอย่างนี้นะโตขึ้นมาก็จะมีจุดยืนของตัวเองว่าแบบโอเคจะทำแบบนี้จะเป็นอย่างนี้อะไรอย่างนี้
อ่ะแล้วของมึงอะเคยแบบรู้สึกไม่มั่นใจในตัวเองไหม
จริงๆเรา ไม่รู้ว่าเรารู้สึกว่าไม่เคยนะ
อย่างเงี้ยคือถูกบิ้วมาตลอดว่าแล้วด้วยความเป็นสวยตั้งแต่เด็กเป็นคนสวยตั้งแต่เด็กมีความแบบกล้าแสดงออกตั้งแต่เด็ก
อนุบาลเต้นข้างหน้าหรือเปล่า
เต้นข้างหน้าหน้าเสาธงฉันเป็นคนนำเต้นหน้าเสาธง
คือมันอย่างเงี้ยคือโตมาด้วยความมั่นใจในตัวเองอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเหมือน
โตมาก็เป็นอย่างนี้เลย อืม
อารมณ์แบบ
มั่นหน้าให้10อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่าคนบูลลี่หรือคนจะมองอะไรคือเรามีความเหมือนแบบก็เป็นตัวเราเราเป็นอย่างเงี้ยเราก็แสดงออกไปเป็นอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยได้โดนบูลลี่จน
อืม
เออ
กระทั่งมาทำ YouTube นี่แหละ
เออ มันมีประเด็นมันมีประเด็นยังไง
ยังไง
ก็แบบว่ามันจะมีคอมเมนต์หนึ่งแบบประมาณว่าตอนนั้นเสี่ยโบ๊ทแบบไปออกรายการโหนกระแสอะไรเงี้ยแล้วก็มีแฟนคลับ
เออ เอาก็เร็วๆนี้เลยดิอ่า
ก็มีแฟนคลับเหมือนเข้ามาแบบว่าถ้าสมมุติเลิกกับเสี่ยโบ๊ทไปก็คงไม่มีใครเอาแล้วแหละ อันเนี้ยคือดีที่สุดและอย่ามั่นหน้าให้มันมากนะอย่าคิดว่าตัวเองเป็นเด็กแล้วจะตามใจตัวเองได้ทุกอย่าง
โอ้
มาขนาดนั้นเลยเหมือนนอนอยู่ใต้เตียง
ใช่ ฉันไปทำอะไรให้คุณคะ
ใครว่าเพื่อนอย่าดึงใครว่าเพื่อน
ไปดิว่า ตั้งบกแล้ว
ก็เป็นเหมือนแบบ social bullying
ใช
ที่แบบดาราหลายๆคนเจอคนธรรมดาเดี๋ยวนี้ก็เจอ
่
อืม
แบบทำไมผอมจังทำไมอ้วนจังทำไมนู่นนี่นั่นแต่ว่านี่ก็คือจะเป็นเหมือนแบบว่าเรื่องคู่
เรื่องครู
อืมแล้วตอนนั้นทำไงพอ
เรื่องแฟน
ตอนแรกที่อ่านก็โมโหนะแต่พอหลังๆอ่ะก็โอเคไม่เป็นไรก็ปล่อยเขาไปมันอาจจะเป็นปมในใจของเขาพยายามเหมือนแบบทำความเข้าใจเขามากกว่าว่าโอเคเขาคิดอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรเราไม่ได้เป็นแบบที่เขาบอกนี่
อ่าน อืม อืม
ก็จบ
เราเสียความมั่นใจไหม
ก็ไม่ได้ถึงกับเสียความมั่นใจนะเหมือนเราทำตัวเหมือนให้มันเป็นปกติมันเป็นตัวเราอะเราอยากจะบอกในสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆอะเราไม่ได้อยากจะประดิษฐ์
อืม
อืม
ให้กับทุกคนที่เขามาดูเราอะเข้าใจปะ
อืมอืมอืม
เขาเชื่อว่าการที่เป็นตัวเองอะมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดอะทุกคน
อืม
เรียกว่าวิธีของเพื่อนก็คือเลือกที่จะเข้าใจ
เข้าใจ
แล้วก็แบบปล่อยเบลอแล้วก็
ปล่อยเบลอ
เชื่อมั่นในตัวเอง
เชื่อว่าในตัวเอง
อืม
ซึ่งคิดว่าเป็นวิธีที่ดีแต่หลังจากที่เพื่อนมาเล่าเรื่องเนี่ยอยากจะเสริมนิดนึงการที่เราจะคอมเมนต์หรือแสดงความคิดเห็นโอเคมันเป็นสิทธิของเราที่
อืม
จะแสดงอะไรออกมาแต่หลายๆคนอ่ะอาจจะลืมคำว่ากาลเทศะกับมารยาทมันจำเป็นหรือเปล่าที่เราจะต้องใช้คำสาปอะไรไปใส่คนอื่นอย่างนั้นด้วยหรอมันมีเหตุจำเป็นหรือว่าคุณเครียดกับชีวิตคุณมันไม่ใช่ทุกคนที่จะแข็งแรงแบบพราวได้
อืมอืมใช่ใช่
บางคนเขาอาจจะแบบวีคไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะฝากให้กับทุกคนด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
แบบ
คะ
แต่เนี้ยเวลาถ้าสมมติว่าเจอคอมเมนต์แบบแย่ๆกูลบออกเลยจ้ะลบบล็อก delete คือแบบว่ากูรู้สึกว่า
จริงเหรอ
คนคนนี้ไม่ควรจะอยู่ในโลกของกู อย่าพยายามกระเสือกกระสนมาอยู่ในชีวิตฉันว่าฉันไม่ต้องการคนแบบ toxic นี่รู้สึกว่าถ้าสมมติว่ายิ่งไปตอบอ่ะ
ไป ยิ่งไม่ต่อความยาวสาวความยืด
มันอ่ะยิ่งให้ ใช่ยาวแล้วคนแบบเนี้ยเขาพร้อมแบบ
พร้อมสู้อ่ะ
เขาเก่งอยู่แล้วเขาเก่งในโลกนี้อยู่แล้วมาเจอตัวจริงก่อนมาเจอตัวจริงก่อน
กอดหนึ่ง ถ้าเห็นอย่างนี้ก็คือพร้อมไฟ
ดึงเพื่อนก่อนดึงเพื่อนก่อน
แต่ว่ารู้สึกว่าคนแบบนี้คือไม่ควรให้ค่าก็คือมองข้ามไปเพราะว่าคนไม่ชอบอ่ะเขาก็ไม่ชอบอยู่วันยังค่ำแหละ
อืม
ใช่
พยายามให้ตายแค่ไหนอ่ะคนเขาก็ไม่ชอบอยู่ดี
โฟกัสคนที่เขารักเราดีกว่า
ใช่ใช่
ไม่ว่าใครก็อยากได้การ treat ดีๆคำพูดดีๆแบบว่าเรารักกันดีกว่าเราเกิดมาบนโลกนี้ใบเดียวกันเนาะ
สรุปของพาวก็ไม่มีอะไรก็ประมาณว่าแบบเหมือนที่เพื่อนแพรพูดไปก็คือ ignore คอมเมนต์ที่บูลลี่เราแล้วก็มาโฟกัสกับคนที่เขาให้ค่าเราดีกว่าค่ะ
อืม อืม
เราเป็นตัวของตัวเองดีที่สุด
เอออยู่ในโลกที่คนรักเรามีความสุขที่สุด
ใช่
สวยมาก ส่วนของกูก็คือบอกแล้วว่ากูกับพาวตรงมาคล้ายๆกัน ที่บ้านอ่ะสนับสนุนให้เป็นคนกล้าแสดงออกตั้งแต่เด็กคือพ่อแม่ผลักดันให้ทำแบบ
อืม
activity ทุกอย่างที่อยากทำไม่เคยขัดเลย
อืม
ไม่เคยติว่าไม่ดีไม่สวยไม่ควรทำหรือเปล่าอะไรเงี้ย การที่เขาไม่ตีกรอบกูแล้วก็แบบให้กูได้ลองในทำทุกอย่างอ่ะมันเลยทำให้รู้ว่ากูถนัดอะไรกูไม่ถนัดอะไรอะไรเงี้ยคือเป็นเด็กมั่นใจมากอยู่แล้วมั่นหน้ามาก
มันเบอร์ไหน
มั่นมากเลย จนกระทั่งวันหนึ่งพอมีความรักแล้วผิดหวังกับความรักนั่นอะเป็นการที่ทำให้รู้สึกเสียความมั่นใจในตัวเองอะไรเงี้ยฉันดีไม่พอหรอ
อืม อืม
มันเริ่มมีคำถามแบบหลายๆอย่างเกิดขึ้นตัวเองทำให้ตัวเองแบบ insecure เว้ยแต่ว่ามันจะแบบอย่างที่แพรบอกว่ามันจะเป็นแบบสองทางแยกที่เราสามารถเลือกได้คือโทษตัวเองกับสองหันกลับมาพัฒนาตัวเอง ซึ่งแบบนี่โชคดีมากที่คนรอบข้างแบบเลือกให้ไปฝั่งพัฒนาตัวเอง <laughs> นะคะ แล้วพอเราหันกลับมาพัฒนาตัวเองอ่ะก็จะเป็น feel เหมือนแบบ สะกดจิตตัวเองเว้ยว่า ฉันดีฉันดีพอ
อืม
ฉันทำได้คอยดูแบบ
อืม
watch me อะไรเงี้ยนี่คิดว่าคำว่ามั่นใจอ่ะมันฝึกกันได้
จริงๆวิธีเนี้ยดีมากๆนะเรื่อง self talk อะที่แบบบางทีเราต้องมีเวลากลับมานั่งคุยกับตัวเองว่าแบบเฮ้ยฉันทำอะไรเก่งบ้าง
อืม อืม
มานั่งคุยจริงๆให้กำลังใจตัวเอง
อืมอืม
ในวันที่บางทีบางคนอะเขาไม่ได้มีสังคมที่พร้อมจะ
อืม
push แบบ
ใช่ใช่ใช่
ขึ้นไปมันจะมีสังคมที่แบบ
อ่า
ทำอะไรก็จะแบบ
กด
สวยตายอ่ะมันเนาะคือมันมีแต่ถ้ามันเป็นอย่างนี้ตลอดเวลาถามว่ามัน toxic ไหมมัน toxic
มันเหนื่อยนะเว้ยถ้าต้องอยู่ในสังคมแบบนั้นน่ะ
ใช่ใช่เขาอาจจะทำได้เพียงแค่ฝืนยิ้มแล้วขำไปด้วยแต่ถามว่าจริงๆเขา happy ไหมก็ไม่
เขาไม่ขำนะเออเขาไม่ขำนะอะไรเงี้ย
ตอนนั้นแบบกว่าจะมาพูดกับตัวเองได้ว่าเฮ้ยทำให้ตัวเองมั่นใจอ่ะ
ทำยังไงถึงกลับมาแบบรู้สึกสตรองได้อีกครั้ง
อ่าใช่
พอรู้สึกว่าไม่มีอะไรไม่ดีนี่
เยอะ
เรียนจบฉันก็สวยฉันก็มีงานทำฉันหาเงินเองได้ฉันไม่ได้ขอเงินเธอ
อืม อืม
พ่อแม่ครอบครัวฉันก็โอเคสมบูรณ์ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยกูไม่ได้งออะไรมึงเลยทำไมกูต้องไปงอความรักจากมึงเข้าใจปะเออก็รู้สึกว่าพอตัวเองดีแล้วอ่ะเรา
เออ
deserve better เสมอเข้าใจปะเออ
อืม วิคำนี้ดีมากที่บอกว่าเราคู่ควรกับสิ่งดี
จริง
แต่อย่างแบบเรื่องรูปร่างหน้าตาอย่างเงี้ยเคยแบบรู้สึกไม่มั่นใจของตัวเองไหม
อาจจะเป็นแค่ในเรื่องของความสูงเพราะว่าตรงอื่นก็ perfect
คือกูเบะปากได้ไม่เยอะเพราะว่ามันจริง หันไปเพื่อนก็สวยอ่ะ
รู้สึกว่ามันเป็นปมด้อยไหม
ก็รู้ตอนแรกก็รู้สึกว่าเป็นปมด้อยแต่พอตอนหลังๆก็รู้สึกอุ๊ยก็น่ารักดีนะ
อืม
อืม
เออก็
ใช่จริงๆเพราะฉันเป็นคนสูงตั้งแต่เด็กอ่ะ พอเห็นเพื่อนเฮ้ยคนตัวเล็กอะเวลาไปเที่ยวได้ใส่ส้นสูงสวยๆในขณะที่ถ้าเราใส่อ่ะ
เออ
หัวหายหัวหาย
อ่า
สูงมันไม่ยุติธรรมแต่ว่าโอเคมันก็มีจุดหนึ่งที่รู้สึกว่าพอเรามาทำงานจริงความสูงมันก็อาจจะได้เปรียบในบางงาน
อืมอืม
พอเรามาอยู่อีกสังคมหนึ่งสังคมที่เขายอมรับในจุด
อืม
มีความสูง
ที่เราเป็นเรา
อืม
เราก็รู้สึกว่าอ้าวก็ดีนี่
อืมเออจริงนะอันนี้เกี่ยวนะเรื่องแบบเราไปอยู่ในสังคมที่เขายอมรับในสิ่งที่เราเป็นเราจริงๆอ่ะอันนี้คือมีผลมากๆกับความมั่นใจ
กว่า อืม อืม
เพราะว่าเคยอยู่โรงเรียนไทยแล้วก็รู้สึกว่าไม่เป็นที่รักร้องไห้กับแม่ว่า
เหมือน ร้องไห้เลยเหรอ
ไม่อยากไปโรงเรียนแล้ว
เหมือนกันเลย
ไม่อยากไปโรงเรียนแล้วหนูแบบหนูไม่มีความสุขเลยอะไรเงี้ย
กูตื่นมากูไปนั่งกับแม่กูร้องไห้บอกแม่หนูไม่อยากไปโรงเรียนแล้วหนูแบบไม่มีเพื่อนเลยแล้วก็แบบแอบไปนั่งกินข้าวอยู่คนเดียว
โอ้ โอ้ เออจนกระทั่งแบบพอมาอยู่อีกโรงเรียนหนึ่งแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเขาแบบเขายินดีกับสิ่งที่เราเก่งเขายินดีกับสิ่งที่เราแสดงออกก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบ
อืม
freedom มากเลยอ่ะพอได้เป็นของตัวเองแล้วมันแบบมัน shine อะนึกออกปะ
อืมอืม
happy มีความมั่นใจแล้วอะไรเงี้ย
อืมมีไม่มีเบอร์นั้นมีแต่แบบสมมติเขาให้จับคู่ทำรายงานอ่ะเพื่อนก็จะวิ่งไปจับกับคนอื่นไม่จับกับเราเพราะคนอื่นเก่งแล้วฉันก็แบบเหลือใครก็มาละกันอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
วันนี้พวกเรายกตัวอย่างกันในคนละเคสของพิมก็จะเป็นเคสเรื่องในโรงเรียนกับความรักของแพรเรื่องในโรงเรียนกับการทำงานส่วนพาวเรื่อง
อืม
อะไรวะ ส่วนพาว
เรื่องโซเชียล
โซเชียลโซเชียล
ของพาวจะเป็นเรื่องโซเชียล
พอมาถึงเรื่องโซเชียลนะก็ต้องพูดถึงเรื่องแบบว่าเราใช้ตัวช่วยอะไรกันบ้างหรือเปล่าตอนเวลาถ่ายรูปอะไรเงี้ย
อืม อืม
ซึ่งก็ต้องขอบอกเลยนะคะว่าตอนเนี้ยก็ใช้ ทุกแอปพลิเคชันดิฉันเป็น VIP
ดิฉันก็ VIP เหมือนกันเมื่อก่อนฉันจะ ER แบบว่าอ๋อเธอแต่งรูปเหรอสังโหตอนหลังสมัครจ่ายแบบรายปีเลยเหมายาว
ใช่ อ่ะก็ช่วยได้เยอะมันก็ช่วยสร้างความมั่นใจให้เราไง
อ่า ใช่
แบบอ่ะมันก็มีผลต่อแบบว่า ยอดกดไลค์แต่จริงๆเราแคร์ตรงยอดไลค์ไหม
อืม
ก็แคร์
ถ้าบอกตามตรงก็แคร์
ก็
เพราะ
เพราะ
แคร์
มันคือการทำงานไง
มันคือการทำงานเหมือนมันเป็นโปรไฟล์ของเราอะทุกคน
อ่าใช่ อ่ารูปไลค์น้อยลบรูปไหม
ลบ
แต่เข้าใจได้เพราะว่าเขาทำงานที่มันต้องอาศัยเรื่องคอนเทนต์เรื่องยอดในการดูอะไรแบบนี้
ในยุคนี้เนาะทุกอย่างมันก็อยู่บนโลกออนไลน์ทุกคนก็เลยต้องมาโฟกัสในจุดๆนี้เยอะแต่พาก็อยากจะบอกว่าก็ไม่ต้องไปโฟกัสถึงขนาดแบบโห refresh ทุก2วินาทีอะไรเงี้ยมันจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันแบบมันเครียดมันจะ
เครียด
toxic นิดนึงอ่ะทุกคน
ใช่เพราะว่าจริงๆความสุขของคนเรามันไม่ได้มีอยู่แค่ตรงจุดๆนั้นแค่อยากให้ไปโฟกัสกับชีวิตตัวเองมากกว่าเพราะชีวิตมันมีอะไรมากกว่าโซเชียลไง
แล้วนอกเหนือจากคอนเทนต์อะแบบว่าทำยังไงแบบมี trick ไหมแบบในการเสริมความมั่นใจของตัวเอง
แข่งของตัวเอง
มันอยู่ที่ inner มากกว่า เราต้องคิดในใจเวลาถ่ายรูปอ่ะมันออกทางแววตาทุกคนเราต้องแบบมั่นใจคิดว่ายังไงฉันก็สวยไปก่อนถึงแม้ไม่รู้แหละว่าตัวจริงฉันจะสวยหรือไม่สวยยังไงแต่ก็คิดเสมอว่าฉันสวยแววตาถ้ามันพอมันมั่นใจอ่ะมันจะออกมาดี
อืม อืม
อ่ะแล้วของกูขอเสริมเรื่องการเตรียมพร้อมกูอาจจะรู้สึกว่ากูจะมั่นใจมากขึ้นถ้าสมมติว่ากูทำการบ้านกับงานงานหนึ่งมาเพราะว่าเวลาที่ทำอะไรแบบ
ใช่
last minute อะทุกอย่างมันออกมาไม่ดีไม่เคยดีเลยอันนี้มันสามารถ
อืม
apply ได้กับทุกๆ industry ในชีวิตเราเลยนะไม่ว่าจะเป็นการทำงาน
อืม
present งานไปมหาลัยไปเจอเพื่อนออกเดทเนี้ยพอมันเตรียมพร้อมแล้ววันนั้นน่ะคุณจะแบบ
พร้อมไม่โลก
พร้อม
อืม
ไม่เลิกลักอยู่ที่กลางงาน
ใช่ พร้อมมงลง
อืม
ใช่ค่ะ
ใช่ ส่วนตัวแพรทำยังไงถึงรู้สึกมั่นใจ คือแพรรู้สึกว่าแพรต้องเริ่มรักตัวเองเป็น เห็นคุณค่าของตัวเอง รู้ว่าตัวเองทำอะไรได้บ้าง พอเรารักตัวเองเชื่อในตัวเองอะสิ่งนี้มันก็จะออกมาโดยที่เราไม่ต้องแบบฉันต้องเชื่อตัวเองสิประมาณนั้น
คือ walk like a winner not a loser อะ
อืม
คือไปด้วย inner แบบผู้ชนะ
อืม
คุณก็จะไปที่ไหนคุณก็จะเฉิดฉาย
ใช่
ปรับมุมมองความคิดนิดนึงมันก็จะทำให้เราเป็นคนกล้าแสดงออกเป็นคนที่มีความมั่นใจมากขึ้นค่ะ
พูดดีมาก
คือพ่อพิมอะสอนว่า อย่ากลัวที่จะแสดงออกในสิ่งที่ถูกต้อง
อืม
ถ้าสิ่งที่คุณแสดงออกไปมันเป็นสิ่งที่ดีต่อตัวเองต่อครอบครัวต่อ
สังคม
โรงเรียนต่อประเทศชาติก็แสดงออกไปเถอะอะไรเงี้ย
อืม อืม
เพราะว่าเราก็คงอยากเห็นเด็กรุ่นใหม่กล้าแสดงออกแล้วก็มีความมั่นใจทำสิ่งดีๆ
อืม ตบมือลงเฉย
โอเคนี่แหละค่ะก็เป็นแบบประสบการณ์ทั้ง3คนที่เราแบบว่าเม้าท์มอยกันมาแล้วก็เลยอยากจะมาแชร์หวังว่าจะ
ใช่
ค่ะ
เป็นแบบว่าสาระน่ารู้หรือเป็นอะไรที่แบบหลายๆคนอยากจะมานั่งฟังพวกเราเม้าท์มอยกันนะคะ
โอเคค่ะอยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรดีๆก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะเราจะพยายามหาคอนเทนต์ดีๆมาเสิร์ฟ
อืม ค่ะ
sis ทุกคนอีกค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็หวังว่าประสบการณ์ของพวกเราจะเป็นประโยชน์ แล้วก็สามารถแบบ cheer up แล้วก็มีวิธีลู่ทางให้แบบ sis ทุกคนแบบว่ามีความมั่นใจก็มีความสุขกับชีวิตมากขึ้นนะคะ
สู้ต่อไปนะคะเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ
อย่า
วันนี้ลาไปก่อน
บายกดไลค์กดแชร์กด
บาย ว้า
subscribe คอมเมนต์ให้ด้วยนะฮะ
อย่าลืมนะไปให้ถึงแสน sub